โมเมนตตัเต่ัสสาระรรมะญาตยธรมิกะเตชปัสิทติปัสิทธิวานารายกรเมสุรัสิทติรมาจะกินธาจะทุโลกาคัมติราภะาสามุท t าพผู้ตุา ยังประสิทิปาวันสุติใจยะใจยะคารานิคารานิปุตณีปุตตินาทินาทิาทาทใจยะใจยะ,ะขาตนละตนปฏิสัยนิรยัสยสัเสนนยรเมรุระจะกนนอราชิใจยะใจยะ,ะคำทีระโส พุ้ตากชายาใจยครนิมิตโรคกีชยาใจยสิงทีสุภาานามุกาจชาชายาใจยาารุณนโมคาสะราชัยาใจยาจำปาทินาคตุระ ขชายชใจขจักขุนนาตุรงสุกตาปูชมสีหาเอยกัติปาชจยยาใจวรุณโมฆะตาจิตตจิตตเสนารีปุณสุตินโนระดีขยาใจสุขาสุขาชี่ีายใจข้รณีตาเรัาสุชัย ยาก็จรณีสาจติสัทธาสุชใจัยาะใยยำมาราพระมยาภาวะเทใจยากใจวารุณยาเทใจอยากใจกางเกษสุรภูจติชาใจยากใจพรหมีณาปาใจอยากใจพระราชาดิรา

โชัยยะชัยยะนาโควิรุณนาโตวิโรบาโคจันทิมาระวิกิงโทจัเวนะเตโยจัุเวโรวรุณพิจัอกขิวายโยจัมปาจุนหูกุมารุอัตตะระตะโกอัตตระสนา จิตติตาัสสะสัยโยอิสิโนสาวกัสสะตัสไยรามภวะสุเตชัยยะธัมโมจะชัยยสังโฆจะสัส Tete naksaya, tete naksaya Sotipawan tute, tete naksuta Tete naksuta, tete naksaya Mangkaram jaya, ikutasa sirimato Jaya marasa capa, imato para jaya Bukbo Selamut kita saya tetapu, Makanan mengisi มิสิโนจัยโยนิพุฏาสิริมาโตอายังมาลาสัจปาปิมาโตปาราจัยโยอุโคจยังโคตินันติปโมติตาไสยัตถะเทวะคณามะนิสิโนจัยโยนิพุฏาสิริมาโตอายังมาลาสัจปา กิตาสัยยะตะตะสุปันนะคะนะอามะเหสิโนเจโยปิพุทธัสสะริมะโตอะยังมะระสะจัปะติมะโตปะระสโยอุสยังโพธิมันติปะโมทิตาชัยยตะตะนคะะาม วินะวจโยปิพุทธสัจฉิเรปัตโตอายังมารสัจจปาติมะโประัจจะโยมุขะจะยัมภูอจินันเเวะมุจิตาชัยยะปาสัมมนาคณานะอะนิยสิโนวะจะยันโตโพติยะโหเรสังคะยะ dua hewan Tawang Wijayo mo caya Suci nyaman kare apa cita pandang Yes sewipore tapi apa tadi sunang kata cuman ทาอิล <offered> ัมปะทาอิลัมมโนกัมมังปะนิ a ิเตปะทาอิลัปทาอิลันิตตะวาระระรัตตนะทิเนเตอัตตระตะสุกิตาวิรุณนาพุทธสาสะเนอโรคสุิตาโสสะเติยาติปรสุนันตโเอเวาอสมิงทาน Sukita muduku sabda rakan, duku